สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ อยู่กับรถ Triton สี่ประตูตัวนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ วันนี้ของเดิมเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าใส่สวมมาแล้วรอบหนึ่ง แต่เป็นสวมที่ไม่สวยนะ ลูกค้าก็เลยมาเปลี่ยนใจทำกับที่คาไบค่ะ เป็นชุดสวมที่สวย เนียนเข้ารูปกระชับตรงรุ่นเลย ที่สำคัญนะดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นชุดสวม นอกจากสวยแล้วก็ยังเป็นงานใช้ทนด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นหนังพรีเมียมคำว่าหนังพรีเมียมนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูของเก่าด้วยที่ลูกค้าใส่กลับมานะคะ ของเก่าคือตัวนี้ นี่ นี่นะคะ งานแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นซับเป็นใยสปันธรรมดานะคะ จะเป็นขุยๆแบบนี้ อันนี้เพิ่งใส่มาได้ไม่นานด้วยซ้ำแต่ว่างานมันไม่สวยนะคะ หนังมันยุ่ยยี่แบบนี้มาก แล้วก็เป็นหนังตัวบางนะคะ ด้ายนะคะ เนี่ยค่ะ ด้ายแตกแล้วนะ เป็นด้ายสปันธรรมดา แต่งานของที่ร้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวหนังก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดูตัวด้ายเย็บ ตัวหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหนาความหนาหนึ่งมิลเต็มนะคะ เป็นหนังที่นุ่ม มีความนุ่ม มีความ soft ไม่กระด้างนะคะ แล้วก็เป็นความหนาของฟองน้ำนะคะ จะอยู่ที่ห้ามิล แล้วซับหลังนะคะ จะเป็นตัวผ้าใยทีคอร์ดแบบนี้ค่ะ ตัวผ้าใยทีคอร์ดนะคะ ตัวนี้ไม่ยุ่ย ถูยังไงก็ไม่ยุ่ยนะคะ ใช้ใช้ทนมาก มันเป็นผ้าใยสานๆแบบนี้เลย เปรียบเทียบกับของเดิมที่ลูกค้าทำมานะคะ นี่ทั้งตัวฟองน้ำก็บาง ตัวหนังบางเฉียบเลย แล้วก็ซับหลังก็เป็นตัวผ้าใยสปันธรรมดาแบบนี้นะคะ เหมือนผ้าสำลีอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวมาดูงานของคาไบกัน นี่พอพอผลิตงานเสร็จแล้วสวมเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ว่ารถรุ่นไหนนะคะ ก็จะทำงานเข้ารูปตรงรุ่นเท่านั้น หนังเป็นหนังตัวหนา ด้ายที่ใช้จะเป็นด้ายไนล่อนนะคะ เป็นเกลียวแบบนี้เบอร์ใหญ่สำหรับเย็บหุ้มเบาะโดยเฉพาะเลยนะคะ ของที่ร้านจะเน้นใช้ทน ลูกค้าคือจ่ายทีเดียวจบไม่เสียเงินซ้ำซ้อนแน่นอน แล้วงานเข้ารูปแบบนี้เลยค่ะ ตัวหัวหมอนนะคะ ตัวพิงแบบนี้ ตัวนั่งแบบนี้ นี่ งานสวมที่เนียนขนาดนี้ต้องที่คาไบเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ สวมเต็มตัวเต็มใบไม่เห็นของเดิมเลย มีกระเป๋าใส่ของให้ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เลย แล้วก็ตอนที่สองนะคะ หัวหมอนครบ นี่ แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะ มีเท้าแขนที่สามารถเปิดออกมาได้ แล้วก็วางแก้วน้ำได้ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ส่วนตัวนั่งนะคะ นี่เนียนกริบเลยนะคะ ใครที่สนใจงานไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ เราผลิตงานตรงรุ่น สามารถเลือกสีเลือกลายได้ มีให้เลือกสิบกว่าสีให้เลือกนะคะ แล้วก็อยากมาดูงานจริงก่อนก็มาได้ เพราะว่าที่ร้านเป็นโรงงานผลิตเองนะคะ อยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โรงงาน CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางนะคะ เบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ร้านแจ้งรุ่นรถปีรถมาดูรีวิวงานจริงก่อนได้นะคะที่ ไลน์ แอด car เก้าสิบเก้า มีแอดข้างหน้านะคะ C A R แล้วก็เลขเก้าสองตัวค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ